สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ AAS Harley-Davidson of Bangkok วิภาวดีอีกเช่นเคยครับ กับบรรยากาศการรับรถวันนี้เนี่ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ทั้งรถที่จะรับกันในวันนี้ รุ่นใหญ่ทั้งคนที่มารับ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยรับรถพร้อมกัน 3 คันมูลค่า 10 ล้านมีทอน เดี๋ยวไปดูครับว่าเป็นเซลล์คนไหนที่จะปล่อยรถกันในวันนี้นะวันนี้บรรยากาศคึกคักมากข้างหลังโอ้โหมีพี่ๆมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมายอีกเช่นเคย เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าเซลล์คนนี้เป็นใครแล้วก็รถรุ่นอะไรไปดูกันไป มาแล้วครับตอนนี้รถที่จะรับกันในวันนี้กับทีมงานฝ่ายขายรุ่นใหญ่แห่งวงการมอเตอร์ไซค์พี่แบงกี้อีกแล้วพี่แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แบงค์แนะนำตัวกันหน่อย
เติมลมแบงกี้ครับเติมลมอยู่ครับ
พี่แบงกี้ครับคนเดิมคนดีอีกแล้วเซลล์รุ่นใหญ่แห่งประเทศไทยเลยแล้วกันเราเจออีกแล้วพี่เรามาทำการส่งมอบรถกันพี่3คัน
ครับ ครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
ผมใช้หัวข้อว่า3คัน10 ล้านถึงไหมพี่แบงค์
10 ล้านมีทอน CVO RG Limited ปี 2023 ความพิเศษคือยังไง 1 เป็น CVO 2 เป็นครบรอบ 120 ปี 4,118,000
4 ล้านแล้วคันนี้เนี่ยเหมือนกันนะ เหมือนกันเลยนะ2คันที่รับพร้อมกันเนี่ยแล้วก็มีอีก1คันแทรกเข้ามาพูดถึงเมื่อกี้พี่แบงค์พูดถึงความเป็น limited ความเป็น CVO คันนี้จุดเด่นมันคืออะไรบ้างพี่ขออีกทีนึง
อันดับแรกเครื่องยนต์
เครื่องยนต์
นะครับเครื่องยนต์เนี่ย117
117
เครื่องซิ่ง screaming เลยนะครับ
เครื่องซิ่งบวกกับความที่เป็น CVO เนี่ยชุดสีเนี่ยเขาจะผลิตพิเศษ
แต่ตัวนี้ limited มากกว่านั้นอีก
ยิ่งกว่านั้น
ถูกต้องซึ่งเป็นชุดสีของครบรอบ
คือ
120 ปีของฮาร์เลย์
ครบรอบ 120 ปี
ต้องครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็น CVO แล้วขั้นสุดแล้วไปเจอ 120 ปี อีกหนึ่งขั้นนะ
ครับ
ซึ่งคันนี้ก็เป็น Road Glide Limited 4 ล้าน 2 คันคู่แฝดอีกหนึ่งคันนะพี่
ตัวนี้ก็เป็น Road Glide SP นะครับ
เป็น SP เครื่อง 117 เหมือนกัน
117 เหมือนกัน
ถ้าสังเกตนะครับหน้าตาจะเป็น Road Glide เหมือนกันนะครับแต่ความพิเศษของเนี้ยอย่างที่บอกไปแหละด้วยความที่เป็น CVO สีพิเศษแล้วเป็น 120 ปีแต่มีกระเป๋าหลังมาให้เป็น Ultra เหมาะกับการเดินทาง
ต้อง
ซึ่งในวันนี้เนี่ยรถเนี่ยที่ว่ารุ่นใหญ่แล้ว ลูกค้าที่มารับรุ่นใหญ่เหมือนกันพี่แบงค์
ใหญ่มาก
เป็นพี่ๆกลุ่ม
Immortal
Immortal นะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักกันดีว่าเป็นคลับ MC Thailand ที่สมาชิกเยอะแล้วก็เก่าแก่มากในประเทศไทยนะครับ แล้วก็วันนี้รับพร้อมกับ Immortal 3 คันเลยเหรอพี่
ทั้ง 3 คันเลยครับกับตันทอมนะครับพี่ไก่แล้วก็โมด
ล้วน นะ Immortal เลยโอ้โหเมื่อกี้มากันเยอะแยะเลยพี่ เดี๋ยวเราทำการส่งมอบกัน อยากให้พี่แบงค์แสดงความยินดีแล้วก็อวยพรพี่ๆที่รับรถกันในวันนี้ก่อนก่อนพี่แบงค์จะส่งมอบ
ก็ขอขอบคุณพี่ทอมพี่โมดพี่ไก่นะครับที่ไว้วางใจให้เราดูแลขอบคุณพี่ๆในกลุ่ม Immortal ด้วยครับที่ยังไว้วางใจใน AAS Harley ของเรานะครับ
แล้วก็ซื้อกับพี่แบงค์ด้วยโอเคยังไงวันนี้รบกวนพี่แบงค์แค่นี้เลยพี่ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันพี่แบงค์ก็ส่งรถอะไรอีกไปมาแล้วนะฟ้าจอนนี่นะคันแรกคันสุดท้ายนะพี่แบงค์นะหลายคันมากนะนี่
ได้
CVO อีกคันสุด 10 ล้านนะยังไงพี่ขายดิบขายดีพี่แบงค์ขอเจอกันคลิปหน้าครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตเติมลมต่อ
ไม่รบกวนแล้ว โอเคขอบคุณครับ
มีรถผ่อนด้วย
นี่คือแผน
ครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ๆเจ้าของรถทั้ง3คนแล้วก่อนอื่นเลยพี่นัดกันมาซื้อเหรอพี่ <laughs> ออกพร้อมกันเลยให้พี่ๆแต่ละคนแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับ
ครับผมชื่อไกครับ Immortal ครับ
ทอมครับ Immortal ครับ
โมดครับ อยู่ Immortal ครับ
นี่กลุ่มเดียวกันเลยครับรุ่นใหญ่พี่เป็นเจ้าของรถรุ่นอะไรบ้างพี่ทอมก่อนพี่ทอมอะไรคันนี้
CVO Road Glide Limited
CVO รถ
120 ปี
120 ปี
รุ่นเดียวกันเลยครับ
รุ่นเดียวกัน
CVO Road Glide Limited 120ปี
ออกคู่กันเลยพี่ไก่ครับพี่
Road Glide SP ครับ
สีขาว
สีขาวครับ
โดนใจถามพี่ไก่ก่อนเลยพี่ทำไมถึงเลือก Road Glide SP คันนี้
เพราะมัน117ครับความแรง
117ความแรงก่อนหน้านี้พี่ไก่ขี่ Harley-Davidson อยู่แล้วรุ่นไหนบ้างพี่
ขี่ Road Glide CVO ปี 12 ครับแล้วก็ Springer 95 ครับ 95 ปีแต่ตอนนี้ สุดยอดครับรุ่นใหม่ครับเครื่องแรงครับ
เอาเครื่องแรงเข้าว่าครับปัจจุบัน
ครับผม
โอเคพี่ทอมมาครับพี่ทอมมีหลายคันมากลูกค้า AAS
ครับ
ตลอดพี่ทอมซื้อเราหลายคันพี่ทอมซื้อรุ่นไหนบ้างพี่
ซื้อ Sportster 72 นะครับ Softail Deluxe CVO Road Glide แพนอเมริกา
แพอเมริกา
แล้วก็ CVO Road Glide Limited
<laughs> เรียกว่าพี่ทอมมีครบทุกตระกูลเลยตั้งแต่มี Sportster ในบ้านมี
ครับ
Softail แต่ง Chicano
ได้
มี CVO Road Glide คันนี้คันสุด 120 ปีทำไมถึงเลือกคันนี้พี่
ผมชอบขี่เดินทางนะครับแล้วก็ อันนี้มันเป็น Road Glide ชอบ Road Glide มากกว่า แล้วก็มีสามกระเป๋า
สามกระเป๋า
มันเลยตอบโจทย์การเดินทางใช่
การเดินทาง พี่โม่นะครับรุ่นเดียวกันเลยคู่แฝด
ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเพื่อนสนิทของทอมนะครับตั้งแต่คันแรก
ครับ
Road Glide ปี 2021 สี Snake Venom
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสีที่ สวยงามเฉพาะของปีนั้นๆ พอมาถึง คันนี้เนี่ยก็คุยกันครับ ที่นี่เหลือแค่ 2 คัน เป็นตัว limited ยิ่งกว่าในโลกนี้มีแค่ 1,500 คัน ของเราถ้าเราซื้อพร้อมกันเราจะอย่างนั้นอย่างนี้เขานี่แหละครับ เป็นที่มาที่ไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความเป็น
เอาเพื่อนยุ
limited ของมัน เพราะทราบว่าหลังจากปีนี้ไปเนี่ยในยุคหลังจากนี้เนี่ยภาพแบบนี้จะไม่มีรูปลักษณ์โฉมแบบนี้อีกแล้วนะครับ
ครับ
กว่าจะมีคันนี้ได้ต้องรอถึง 120 ปีใช่ไหมครับ
20 ปี
แล้ว 1,500 คันเราเป็นหนึ่งในนั้น
สุดท้ายผมอยากให้พี่ทอมครับไหนพี่ทอมซื้อรถกับ AAS เยอะแยะมากมายพูดถึงความผูกพันของพี่ๆกับ AAS หน่อยครับพี่
AAS ก็เหมือนเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ คือเข้ามาที่นี่ก็ทุกคน friendly เราคุยกันได้หมดไปเที่ยวกิน ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันไปได้หมด ก็ถ้าอยากได้ feeling ความรู้สึกแบบนี้ก็เชิญที่ AAS
ยังไงผมเป็นตัวแทน AAS ครับขออวยพรให้พี่ครับสนุกทุกการเดินทางปลอดภัยทุกการเดินทางครับพี่ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่มากครับรบกวนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ